ของเรือตะการจักสานไม้ไผ่ไก่ย่างทางพาดตลาดกะลำ เลิศล้ำพลอยเจียระไนพระใหญ่ภูมิงทอง นี่คือคำขวัญของอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้องสุปูสุคนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ติดตามช่อง YouTube ยายพูนฮิตูนขอนแก่น Channel นี่คือทุ่งนาอันน้อยๆของยายพูนฮิตูนเนอะอันนี้ก็เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย บางที่เด็กน้อยก็มาซอยซ่าเนี่ยอยู่เด้ <laughs> อันนี้ต้นมะกอกหรอกพี่น้องเนี่ยต้นมะกอก อู้นต้นมะกอก อัน ลังมองก็เป็นเหี่ยวๆก็ยังคน ขึ้นไปลักซะได้บุให้มันดวงจ่อไม่จังได้บุ ให้เป็นดวงจ่ออีหลีบุพี่น้องเนาะ เป็นใบเหี่ยวๆก็มีนั่นๆเห็นบ่พี่น้อง อันนี้หลักฐานการ ต่อยมะกอกของคุณอุ๋ยและเพื่อนสาวนะฮะ ต่อยแล้วก็เอาบ่เบิดเพื่อนฟ้าวเพื่อนสิบ่เห็นที่คือว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็เสียโจทย์ เจ้าของก็ขี้ข้านต่อยเคลื่อน เอาไปใส่ตำบักหุ่งเลย เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตำบักหุ่ง นี่ละเป็นเข่ามันตายแรงพี่น้องที่เรียกพี่น้องเอ้ยตายแรงเป็นย่อมๆนั่นๆมองนั่นคือตายแรง คือมันตายใหม่ไปเลยเด้อพี่น้องตึงเป็นเพียไฟ ก็เลยได้ตัดเอาเล่น เพิ่นมาตัดซอยเถียงนาก็บ่ค่อยมาดอกพี่น้องแต่ว่าเถียงนาน้อยนี่เป็นตะนอนเวนนอนเวนดีดีเด้อพี่น้องบ่ได้ปัด อันนี้บ่ได้ปัดฮุกเนี่ยจังน้อยอย่าว่ากันเด้อ นี่เห็นไหม มันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องอันนี้คือเป็นเพียอันทงนี่คือเป็นเพียไอ้ไห้นี่คือเป็นเพียไฟ เป็นเพียไฟเราเอามาตัดเอา ไอ้เคียงตัดหญ้ามาตัดแล้วบัดนี้ มันเลยหัวแต่ใหญ่ พี่น้องเนาะมันก็บ่ใหญ่บ่ทันกันแต่ว่าก็ดีใจที่เห็นต้นเขาหลายกว่าต้นหญ้าแล้วเนาะ เขาก็งามเนี่ยบ่งามเนี่ยพี่น้องเอ้ยสิได้กินอยู่ดอกหังสิบ่ได้เต็มที่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดนำกันกับอ้ายบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเด้พอดีอ้าย พาพี่สะใภ้มา รอคลอดก็เลยได้เฮ็ดนาซอยกันพี่น้อง นี่ละแต่ว่าปีนี้ก็สิได้กินข้าวอยู่ปีกายนี่บ่ได้จักเม็ด นอนแล้งแล้งคักแล้งเนี่ยปีกายนี่แล้งอีหลี แล้งเกิน แรงขนาด <laughs> ภาษาเลยแรงขนาดแรงขนาดเจ้าแรงขนาดแท้ๆแนว ไปเลยดูลายก็เลยสิเว้าเลยได้ <laughs> อ่ะนี่ละพี่น้องเป็นทุ่งนาอันมองจังซี่คือมองตายไปเลยเด้อพี่น้อง บ่มีเวลามาสาม เนาะ บ่มีเวลามาสาม นี่ อาจสิ คุกๆคักๆนี่เด้อผู้ใดที่ชมก็อย่าจม เพราะว่าบ่แม่นมืออาชีพถ่ายทำดิเนี่ย เป็นมือสมัครเล่นเนี่ยจังซี่มีแต่หญ้าเด้พี่น้องเนี่ย มันงามแต่ขอบๆแต่ว่า ลางหม่องก็มีแต่หญ้ามันก็ จังว่าล่ะบ่ได้มาสามบ่แม่นมืออาชีพเฮ็ดนาเนาะมีแต่มือสมัครเล่นอ้ายก็มือสมัครเล่นคือกัน อ้ายเราก็เป็นกุ๊กเป็นเชฟเนาะ แม่นผู้ใดเอากล่องโฟมมาถิ่มจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ เอามันสิปลิวมาติคือจังได จังค่อยไปเก็บไปเมี้ยนก็ได้ดอกบ่ว่ากัน นี่พี่น้อง อันนี้ก็ตัดมื้อนั้นตัดแล้ว มื้อนี้ก็เลยให้อ้ายมาตัดซอยเพราะว่าเมื่อยเนาะ อ้ายมาตัดซอยบ่แม่นจ้างดอกให้ น้ำใจกันให้อันเงินก็เป็นค่าน้ำใจซื่อๆบ่ได้จ้างเราดอก บ่แม่นเงินค่าจ้างกันจ้างคือสิหลายกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละก็สิพอได้กินอยู่ดอก เนาะ สิพอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันก็มีข้าวแหน่มีหญ้าแหน่ก็สร้างมันเถาะ เนาะ เฮาบ่แม่นมืออาชีพในการเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญก็สิได้กิน ก็สิได้กินได้ คันกินบ่เบิดก็สิได้ขายคันขายบ่เบิด ก็ คันกินบ่เบิดก็สิได้ขายจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็สิทั้งกินทั้งทานแหน่ทั้งขายนำ เพราะว่า มันก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะ ถ้าทำนาแล้ว ทำนาหวังว่า สิขายน่ะบ่ได้กำไรดอกพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดเพื่อสืบทอด ความเป็นลูกใส่เศร้าให้เศร้านาความ ลำบากว่าเฮ็ดนามันเฮ็ดยากส่ำใดเฮ็ดยากอยู่เด้ อย่าว่าเฮ็ดบ่ยากเด้อเฮ็ดนาน่ะ แม่นสิมีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือก็สั่ง มันต้องใช้ความละเอียดอ่อนทั้งหมดเลยต้องใช้ความรู้ต้องใช้หลายๆอย่างอะคู่กัน นี่พี่น้องเนาะปีนี้บ่ได้ฆ่าหญ้าบ่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้พี่น้อง เนาะ หญ้ามันก็เลยจะสูงหลายจักหน่อยนี่หม่องนี้คือบ่ได้เลยเด้เดินนี่บ่ได้เข้าเลย เป็นเดินเนี่ยเดินนี่เดินนี่ แปลงานพุ่นซะได้บุ นี่บ่ได้เข้าเลยเด้ อันนี้ก็คือ ได้อยู่มุมนี่แหละสงสัยปุ๋ยสิมาขอนอยู่นี่พี่น้อง เนาะ อ้าว บัดนี้ก็สิ เมือบ้านไปต้มปลาแดกต่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ สวัสดีพี่น้อง กับข้าวหม่องมันงามๆนี่ล่ะ หม่องแก่มันงามนี่ล่ะ แค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันขอให้พี่น้อง จงมีความสุขความเจริญหลายๆ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี มีชัยร่ำๆรวยๆโชคหมานเบิดหนี้เบิดสินสุผู้สุคน เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ